มาดีครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับ ข้าวแลงนะ 5 โมงแล้ว ต้มขม ต้มขม อย่า เมียซื้อมาให้ กับยำ ยำหูหมู ปากหนามเปื่อยๆ เดี๋ยว
ข้อมันเหรอ
บ่ขมปานใด
ไปซอยงานแผนกอื่นสำบายขนาดวะ
เออ
มืดมือถึงงานสองก่อนเนาะ สำบายไปเลย ไปงานแผนกเจ้าของทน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 
ยำหูหมู
กินข้าวกับปิ้งปลาหมึกมื้อคืนแซ่บๆ ปลาหมึกมันย่างมันแซ่บ ก็ทอดหม้อ
หอม
เขาให้กุญแจใส่ถุงไปไว้เขาเลย
เบิดเนี่ย
เอาออกจากแฟ้มมัน มันพาไปส่วนเธอไปเธอก็เพราะว่า
นี่เขาเลิกไปเลย เขาเลิกไป น้ำเนาะ
ถ้าของงานจากโมง
2 ทุ่ม
บ่ 50 ก็ยังมื้อเช้าอ่ะ
เข้า 2 ทุ่มนะ ทุ่ม 50 แค่ออกกำลังกายเลย ทุ่ม 50 ออกกำลังกาย
เอาเพื่อ ท่าเดียวกันค่ะ คือหัวหือ ท่าแรกคือไหน
ถ้าอยากอีหยังบ่ยกแขน อืม
แล้วก็มาสิ
มันกระโดดพร้อม
มาสิแล้วก็หมุนเออมีข้าวกระโดดนั่น
เฮ็ดจั่งซี้นี่
เออ อันเดียวกันนะสัน นี่อันเดียวกันล่ะ
จากแล้วแต่ละ
สู้โรงงานเลย การ
บ่โตโยต้าบ่โตโยต้าบ่คือดอก
ออกกำลังกาย นะ
อืม
พกโทรศัพท์ได้บ่ มีหม้องให้ไว้ ไว้ล็อกเกอร์หรือว่า ล็อกแผนก
ข้างไร่
รวมกันหลายๆเครื่อง มันก็ดีแล้วบ่ต้องย่างไกล เขาต้องย่างมาล็อกเกอร์ อ่ะพูดถึงอุตส่าห์พอแช่ตู้เย็นเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วกัน
อย่ามันเน่า
ไม่เอา